12 กรกฎาคมป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 170 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสม เข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566 ท่านผู้ชมฮะเดินทางมาถึง EP ที่ 70 แล้ว สำหรับ EP ป.ปลามาขายเหรียญ วันนี้เรามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันบ้างเรามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP นี้ท่านผู้ชมฮะเนาะดูจบใครอยากได้ก็ไลน์คุยกับแอดมิน ก็ประมาณนั้นเรามีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันเนาะ EP นี้บางวันก็มีเหรียญเด็ดบางวันก็ไม่มีท่านผู้ชมฮะก็มีทั้งสภาพผ่านการใช้งานสภาพไม่ผ่านการใช้งานปะปนคะเข้ากันไปไม่มั่นใจว่าแสงไฟแสงสว่างพอเพียงหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะเหรียญที่อยู่ในเมาส์เหรียญที่อยู่ในซองกระดาษแบบนี้ท่านผู้ชมฮะบางครั้งก็จะไปกระทบกับแสงไฟเนาะ แสงไฟอาจจะสว่างไม่พอประเดี๋ยวป้าป๋าจะเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเนาะเผื่อใครบางคนบางท่านดูแล้วจะได้ไป ทำงานอย่างอื่นกันต่อโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะด้านบนสุด เป็นเหรียญ2บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ7บาท เหรียญละ7บาทใครอยากได้ฮะเรามีกัน2 4 6มีกันอยู่ประมาณ10กว่าเหรียญฮะเหรียญละ7บาทถูกมากเลยอ้าวใครอยากได้เหรียญละ7บาทที่จริงน่าจะ8บาทเนาะอ่ะไม่เป็นไรสัก7บาท ปีพ.ศ. 2550ท่านผู้ชมฮะลองลงมาก็เหรียญละ6บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมมาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะ เหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่าเหรียญเขาไม่ขาวซีดนะท่านผู้ชมฮะเหมือนว่าไม่ได้ผ่านการล้างมาเลยนะโอเคเนาะยังไม่ขาวซีดเหรียญละ6บาท2บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ2บาทที่ระลึกวาละคละกันไปหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรายังมีกันมาเรื่อยๆสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน นี่คือ1บาทเรือหงปีพ.ศ. 2520ไม่ผ่านการใช้งานฮะผ่านการใช้งานพบเจอได้ทั่วไปแต่ไม่ผ่านการใช้งานนั้น ก็ค่อนข้างจะ พบเจอได้ยากกว่ากันนิดนึงอ่ะใครอยากได้ฮะเหรียญละ25บาทเหรียญละ25บาท หลังจากนั้นเรามีท่านผู้ชมฮะนักสะสมเขาทยอยส่งมาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูกันเนาะ5บาทปีพ.ศ. 2530เรือหงท่านผู้ชมฮะเหรียญละ10บาท เหรียญละ10บาทหากสภาพสวยกว่านี้ราคาก็อาจจะสูงกว่านี้ท่านผู้ชมฮะเนาะแล้วก็มาดูท่านผู้ชมฮะ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517เหรียญละ30บาทโอเคไหมแล้วเรามาดูท่านผู้ชมฮะมีกันอยู่3เหรียญ2สภาพ นี่คือ5บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 2เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ2เหรียญนี้ป.ปลาไม่มั่นใจทางด้านราคาตรงนี้ป.ปลาลืมซะแล้วเนี่ยป.ปลาลืมซะแล้ว สภาพเขาสวยอยู่นะเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินแล้วกันท่านผู้ชมฮะนะก็มีกันอยู่3เหรียญนะไปคุยกับแอดมินโอเคไหมสภาพเหรียญเขายังสวยอยู่เหรียญเนี่ยที่จริง ปอปาลืมราคาจริงๆท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่3เหรียญไปคุยกับแอดมินเอาแล้วกันใครอยากได้เนาะหากใครต้องการหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะ1 บาท 3 รอบไม่ผ่านการใช้งาน1 บาท 3 รอบไม่ผ่านการใช้งานทั้ง2เหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญเก่าเก็บจริงๆท่านผู้ชมฮะปอปาตรวจสอบดูแล้ว เหรียญนี้100 บาท เหรียญนี้120 บาทโอเคไหมฮะ2เหรียญ2ราคาวาระเดียวกัน2เหรียญ2ราคาวาระเดียวกันท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเราลงมาดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ10 บาท8อันดับ9อันดับหายาก8อันดับ9อันดับหายากใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมชุดนี้350 บาทชุดนี้350 บาทถ้ามีปี31มาใส่ราคาเขาจะพุ่งลิฟต์เลยนะท่านผู้ชม ถ้ามีปี31ราคาพุ่งเลยนะฮะโอเคเนาะ อ่ะจบจาก10 บาท9อันดับแล้วท่านผู้ชมฮะเรามีปี36มาให้ด้วย 350 เหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชมฮะ350 ชุดกาญจนาภิเษกเริ่มต้นกันที่1สตางค์กาญจนาภิเษกมาสิ้นสุดที่เหรียญ20 บาทกาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคไหมใครอยากได้ ชุดนี้350 350อ่ะท่านผู้ชมฮะดูเอาดูเอาดูเอาท่านผู้ชมฮะ350หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญในตำนานกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ หายากแล้วเริ่มหายากจริงๆเริ่มหายากกันแล้วสภาพที่สวยๆนี่คือเหรียญชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2500ไม่ผ่านการใช้งานสภาพ ไม่ผ่านการใช้งาน น้ำเงาจับกันอยู่เลยท่านผู้ชมฮะสวยมาก1 บาท นี่มาจากนักสะสมระดับมืออาชีพท่านผู้ชมฮะนะนักสะสมรุ่นใหญ่นะโอเคไหมนี่คือ1 บาทปีพ.ศ. 2500แล้วก็มา50 สตางค์ไม่ผ่านการใช้งาน25 สตางค์แล้วก็มา10 สตางค์5 สตางค์ท่านผู้ชมฮะชุดนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะยังคง ความเป็นตัวของตัวเองท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ว่าดูแล้วอาจ จะมีสีคล้ำๆนิดนึงแต่ปาปายืนยันว่าไม่ผ่านการใช้งานเลยท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่2ชุดสภาพเดียวกันเลยไม่ผ่านการใช้งาน นานๆทีปาปาจะหาเหรียญมาได้อ้าวท่านผู้ชมฮะชุดละ250 บาทเรามีกันอยู่2ชุดท่านผู้ชมฮะไม่มีเหรียญ ผ่านการใช้งานไปปะปนนะฮะทุกเหรียญเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าจะมีง่ายๆท่านผู้ชมมาว่ายังไงดีท่านผู้ชมดูเอาเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานปาปาจะพูดคำไหนดีโอเคเนาะเหรียญเนื้อทองเหลืองเนี่ยบางครั้งเขาก็ จะมีความสดใสบางครั้งเขาก็จะออกค้ำเขียวๆไปเลยท่านผู้ชมฮะปอปาพูดได้แบบนี้เลยโอเคไหมฮะชุดละ250ไม่ผ่านการใช้งานโอกาสที่จะมาเจอมาจัดค่อนข้างจะน้อยท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะเรามีกันอยู่2ชุดปีพ.ศ. 2500 ครบชุดท่านผู้ชมฮะ เป็นชุดที่น่าเก็บสะสมนะน่าเก็บสะสมเลยนะหลายคนหลายท่านนั้นก็จะไปได้ข่าวจากช่องของปอปาที่อื่นด้วยว่า50สตางค์กับ25สตางค์นั้นผลิตเป็นพันล้านเหรียญแต่ท่านผู้ชมฮะส่วนต่างหายากก็คือ1บาท แล้วก็10สตางค์ยิ่ง5สตางค์ท่านผู้ชมฮะเหรียญขนาดเล็ก ผลิตออกมา6ล้านเหรียญโอกาสที่จะสูญหายไปตามกาลเวลาก็ค่อนข้างจะมากฉะนั้นปอปากำลังเก็บสะสมอยู่ส่วนหนึ่งนะซื้อขายไม่ได้ปอปาคิดว่าจะเก็บไว้ก่อนเพราะปอปาชอบมากเพราะปอปาคิดว่าอนาคตน่าจะหายากแล้วแหละนะโอเคเนาะ หลังจากนั้นจบชุดนี้แล้วเราลงมาดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญคุดเฉียงไม่ ถ้าจะผ่านการใช้งานก็น้อยมากท่านผู้ชมฮะถือว่าแทบจะไม่ผ่านเลยดูด้านหลังแล้วก็ยังประมาณป่านนี้ถ้าเรามาดูด้านหน้าท่านผู้ชมฮะด้านหน้าถ้าใครสังเกตดูว่าเหรียญคุดเฉียงอ่ะด้านหน้าเขาจะมีร่องรอยค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานขนาดไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยไปกระทบด้วยกันเองท่านผู้ชมฮะก็ยังมีร่องรอยโอกาสที่จะ <coughs> เจอเหรียญที่มีร่องรอยน้อยที่สุดแบบนี้ค่อนข้างจะยากมากอ่ะปาปาจะลองดูท่านผู้ชมฮะ ใครไม่เชื่อลองไปดูด้านหน้าเหรียญคุดเฉียงนะฮะ ถ้าใครสังเกตเป็นจะรู้เลย อ่ะร่องรอยเนี่ยมีกันเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมฮะสำหรับด้านหน้าหาเหรียญสวยๆแบบนี้ยากโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้90บาทฮะเหรียญนี้90บาท อ่ะหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญ กาญจนาภิเษกท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ระลึกนะรู้สึกว่าเขาจะไม่มีหน้าเหรียญหรอกท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเนื้อทองแดงที่สภาพใหม่หมดทุกเหรียญเลยใหม่จริงๆท่านผู้ชมฮะ ใหม่จริงๆน่าเก็บสะสมมากเท่าที่ปาดูน้ำเงาน้ำทองแดงที่จับกันเลยดูเอาท่านผู้ชมฮะปื๊ด อ่ะ สง่างามมากท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ250บาท250บาทโอเคเนาะปาคิดว่าใครเอาไปดัด ง่ายๆใช้คำว่าดัดแปลงใช้แบบท่านผู้ชมฮะนะถ้าเราเป็นนักสะสมแล้วไปจำหน่ายขายต่อแล้วเราทุกอย่างเราก็ต้องดัดแปลงเองท่านผู้ชมฮะนะดัดแปลงเองแล้วเราจะรู้ว่าทุกอย่างใช้มันสมองแล้วก็จะดีที่สุดท่านผู้ชมโอเคเนาะหลังจากจบเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะ ขัดเงาฮะท่านผู้ชมฮะเนื้อนิกเกิลขัดเงานะนี่คือเหรียญชนิดราคา20 บาทเนื้อนิกเกิลขัดเงาท่านผู้ชมฮะสวยงามมากสวยงามมากใครอยากได้ฮะเนื้อนิกเกิลขัดเงาเหรียญนี้550 บาท550 บาทท่านผู้ชมฮะ จบจากเนื้อนิกเกิลขัดเงาเรามาดูท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้รู้สึกว่าจะ250 บาทนะนี่คือเหรียญ ครบ70 ปีใช่ไหม70 ปีหรือเปล่าท่านผู้ชมฮะปาไม่มั่นใจ <laughs> โรงเรียนนายเรืออากาศใช่ไหมประมาณนั้นแหละ เอาใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ปื๊ดดูด้านหน้าท่านผู้ชมฮะดูด้านหน้าอ่ะ250 บาทสภาพผิวสวยไม่ผ่านสนามมาสักเท่าไหร่แทบจะไม่ผ่านเลยท่านผู้ชมฮะ ล็อตนี้รู้สึกว่านักสะสมระดับ ท่านผู้ใหญ่เนี่ยส่งเหรียญมาก็ค่อนข้างจะมีสภาพสวยเยอะๆเลยท่านผู้ชมเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ50 บาทที่ระลึก โรงเรียนนายเรืออากาศประมาณนี้ท่านผู้ชมเหรียญนี้250 บาทตามสภาพท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะสวยงามมากไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านสนามมาก่อนเนาะหลังจากนั้นเราลงมาดูด้านล่างสุดท่านผู้ชมฮะแถวสุดท้ายสำหรับรายการวันนี้ มองดูท่านผู้ชมนี่คือเหรียญเหรียญ1 บาทพญาครุฑปี17ท่านผู้ชมฮะสภาพน้ำค่ำน้ำดำจับกันเลยน้ำดำหมายความไม่ใช่ผ่านก็คือไม่ใช่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะไม่รู้จะพูดคำไหนดีท่านผู้ชมฮะ น้ำทองนี่จับกันเลยนะน้ำทองแดงนี่จับกันเลยเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้เหรียญนี้100 150 บาท150 บาท ราคานี้ถูกนะท่านผู้ชมฮะโอกาสหน้าถ้าสวยอย่างนี้ไม่ได้นะวันนี้ถือว่าปาลดให้แล้วกัน ที่จริงต้องแตะระดับ107 109หรือว่า200กว่านึกออกไหมฮะก็อาจจะไม่ถึง200ดีราคาตามท้องตลาดบ้านเรานะบางแหล่งนะก็อาจจะ100นั่นแหละประมาณนั่นแหละ107 108 109ที่จริงปาว่า200ก็ยังไม่แพงเลยท่านผู้ชมฮะถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานน้ำแดงจับแบบเนี้ยน้ำทองแดงจับแบบเนี้ยโอเคเนาะเหรียญนี้150 บาทเอาไปกันก่อนท่านผู้ชมฮะ จบรายการนี้เรามาดูท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญ1 บาท ไม่ผ่านการใช้งานทั้ง2เหรียญเดี๋ยวฟังปาบรรยายท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1 บาทหายากลำดับที่1ของเหรียญ1 บาทขนาดเล็กเหรียญรัชกาลที่9เรามีมากันทั้งช่อฟ้าสั้นและก็ช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะทั้ง2เหรียญนี้ยังคงความน้ำแดงอยู่ในตัวท่านผู้ชมฮะแต่ว่าแอบแฝงไว้นิดหนึ่ง นะไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านก็ผ่านกันน้อยมากๆเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ใครอยากได้ใครอยากได้เหรียญละ300 บาทเหรียญละ300 บาทดูเอาท่านผู้ชมนะฮะนะช่อฟ้าสั้นฮะ300หลังจากนั้นมาดูช่อฟ้ายาวนานๆทีจะเข้ามาท่านผู้ชมฮะช่อฟ้ายาวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันน่าจะตกอยู่ในกรอบของ เก่าเก็บบวกกันเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะแต่เขาไม่ผ่านการใช้งานประปาตรวจดูเนื้อในแล้วนะแต่เสียดายว่าขอบเขาจะชำรุดท่านผู้ชมฮะขอบเขาจะชำรุดนิดหนึ่งมีร่องรอยนะปาบอกเลยนะว่าถ้าสวยจัดๆไม่มีร่องรอยเลยเนี่ยเหรียญนึงก็จะอยู่กันราวเหรียญละประมาณเป็นพันถึง1,200แต่เสียดายว่าเหรียญเนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานแต่เขายังมาตกอยู่ในขอบเขตของเหรียญเก่าเก็บนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะก็เหรียญนี้แล้วก็มีร่องรอยฉะนั้นที่จริงถ้าไม่มีร่องรอยปาก็จะขายสัก1,000แต่ว่าท่านผู้ชมฮะช่อฟ้ายาวหายาก มีร่องรอยนิดหนึ่งนะเป็นเหรียญเก่าเก็บบวกนิดๆท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญนี้800 บาทนะถ้าไม่มีร่องรอยขอบตรงเนี้ยปาขายเลยเหรียญนั้น 1,000 นะถ้าแจ่มสุดก็ครบ 1,200 นะปาคิดว่าราคาจะอยู่ประมาณนั้นอยู่แล้วถ้าไม่มีร่องรอยเลยก็ 1,200 เหรียญนี้ใครอยากได้ฮะ ปาขายให้เหรียญละ800 บาทช่อฟ้ายาวท่านผู้ชมฮะหายากนะหายากจริงๆสำหรับช่อฟ้ายาวนานๆเราจะเจอกันสักครั้งหนึ่งโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะรายการสุดท้ายเรามาดู5 บาทปี46ผ่านการใช้งานแต่ว่าขอบสวยกลางเหรียญใช้ได้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะมีร่องรอยไหมมีน้อยมากท่านผู้ชมฮะ ขอบโอเคท่านผู้ชมฮะขอบโอเคนะอ่ะ550เหรียญนี้550สวยมากๆท่านผู้ชมฮะสวยตรงไหนท่านผู้ชมฮะ สภาพเหรียญสำหรับความใหม่ความเก่าเนี่ยยังไม่มีความสำคัญเท่าเหรียญมีร่องรอยถูกของมีคมถูกของแข็งกระทบกระแทกแล้วหลักๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ สำคัญก็คือขอบกลางเหรียญจะดูสวยแต่ถ้าขอบเสียทุกอย่างจบเลยท่านผู้ชมฮะนะฉะนั้นก็ใครจะขายเหรียญพูดถึงนะ <laughs> ก็อย่าบอกว่าช่อง ป.ปลาตีราคาต่ำนะถ้าหากเหรียญขอบบินเนี่ยจบเลยนะโอเคเนาะ ป.ปลาแนะนำท้ายคลิปท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะเหรียญ5บาทปี46หายากอันดับที่2ของเหรียญ5บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่9เหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ว่ารูปลักษณ์สวยอยู่ท่านผู้ชมฮะไร้ร่องรอยแบบขั้นเทพ <laughs> โอเคฮะ550อ่ะ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ EP นี้แล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้ ป.ปลาอาจจะพูดดูจะไม่สดชื่นสักเท่าไหร่เมื่อคืนนอนน้อยมากท่านผู้ชมฮะนะ ทำรายการนี้เสร็จ ป.ปลาก็คงจะ ถือโอกาสไปหางีบสักนิดหนึ่งเนาะซื้อข้าวขายออกดูงานดูการท่านผู้ชมมาก็สนุกสนานจนลืมเวลาพักผ่อนโอเคนะฮะ เดินทางมาถึงนาทีสุดท้าย ป.ปลามาขายเหรียญในวันที่ 12 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 170 ถึงตอนอวสานแล้วฮะท่านผู้ชมมาคลิปนี้เนาะประเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ